สวัสดีครับ วันนี้ผมนำพระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านรุ่นแรก วัดพะโค๊ะจังหวัดสงขลา พิมพ์ใหญ่พศสองพันห้าร้อยหก ปลุกเสกโดยท่านอาจารย์ทิมวัดช้างให้ และมีท่านพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชเป็นเจ้าพิธีทางพราหมณ์ โดยพิมพ์ที่นำมาให้ชมนี้ เป็นพระหลวงพ่อทวดพิมพ์ต้อใหญ่เนื้อดำนิยมสุด โดยสภาพพระเป็นหลวงพ่อทวดนั่งถือลูกแก้ว ประทับบนอาสนะ มีเส้นรัศมีรอบศีรษะ ส่วนด้านล่างใต้อาสนะมีตัวหนังสือพอพานคอควาย หมายถึงวัดพะโค ตัวหนังสือจะกดจมลงในเนื้อพระ คมชัดลึก เป็นแอ่งเข้าไป มองเห็นได้ชัดเจน ทีนี้เดี๋ยวผมจะพลิกให้ดูทางด้านหลัง ทีนี้ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังจะเป็นสถูปเจดีย์หลวงพ่อทวด มีเส้นรัศมีลึกลงไปในเนื้อพระข้างละสี่เส้น เจดีย์ข้างบนจะเป็นปล้อง นับได้ห้าปล้อง ด้านล่างนับได้สี่ปล้อง ส่วนด้านล่างเจดีย์จะเป็นรอยเท้าหลวงพ่อทวด ประทับจมลงไปในเนื้อพระ เห็นเป็นแอ่ง ส่วนด้านบนจะเห็นเป็นนิ้วเท้า เป็นนิ้วชัดเจน เดี๋ยวผมจะพลิกกลับมาให้ดูด้านหน้า ด้านหน้าข้างใต้ฐาน จะเป็นรูเสียบ เพื่อใช้งัดพระเมื่อพิมพ์เสร็จเห็นเป็นรูเสียบชัดเจน อันนี้เป็นพิมพ์ต้อใหญ่นิยมสุด สภาพสวยงามน่าใช้ครับ ใช้แทนหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ปีสองสี่เก้าเจ็ดได้เลยครับ ขอบคุณครับ